สนับสนุนโดย วางแผนการเงินรอบด้าน รับมือทุกความเปลี่ยนแปลง กรุงเทพประกันชีวิต
อ้าวคุณผู้ชมคะ วันนี้ธนวันออกมานอกสถานที่นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งธุรกิจค่ะ ที่เราจะต้องมาเจาะลึกกันนะคะ แบรนด์ดีไซเนอร์ของไทยนะคะ ที่ลงมาทำธุรกิจในส่วนของตลาดเสื้อผ้านะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตลาดใหญ่มาก แล้วแต่ละปีนั้นมีแนวโน้มการเติบโตต่อเนื่องเลยนะคะ การแข่งขันเขาบอกว่ารุนแรงไม่เบาค่ะ เขาจะมีการพัฒนาให้แบรนด์เป็นที่รู้จักในตลาดได้ยังไงนะคะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับเจ้าของแบรนด์ WILA กันนะคะ ไปพูดคุยกับคุณจอยค่ะ คุณจอยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องถามถึงต้นกำเนิดของแบรนด์ก่อนเลยนะคะ ว่ามีที่มาที่ไปยังไง และก็กี่ปีแล้วคะ
ค่ะเอ่อทำมาได้ห้าปีอะค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกทำเป็นอาชีพเสริมเฉยๆ เพราะจริงๆเป็นทันตแพทย์อะค่ะแต่ว่าเป็นคน
อ๋อเมื่อก่อนเป็นคุณหมอนะคะค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นคนที่ชอบแต่งตัวมากอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าทุกครั้งที่เราแต่งตัวสวยไปคลินิกเราก็ต้องใส่เสื้อกาวน์สีขาวคลุมอะค่ะ ก็เลยรู้สึกเสียดายก็ก็ใช้วิธีว่าเราเราก็จะถ่ายรูปเสื้อผ้าที่เราใส่แต่ละวันนะคะแล้วก็เขียนลงบล็อกค่ะหรือโซเชียลของเรา
อืม
Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบวันนี้เราแต่งตัวยังไง
ค่ะ
match เสื้อผ้ายังไงค่ะ แล้วก็เริ่มมีคนเห็นแล้วเขาก็แบบชอบเขาก็ติดตามอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนแบบเขียน
ค่ะ
message มาว่าขอซื้อเสื้อผ้ามือสองต่อจากเราถ้าตัวนี้จะปล่อยบอกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนให้ราคาแทบจะสองเท่าจากที่เราซื้อมาทั้งๆที่มันเป็นมือสองก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมแบบมีคนชอบแนวที่เรา
อา อืม
mix match หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
demand มันเยอะมากแต่ว่า supply ตอนนั้นในเมืองไทยมันน้อยมากคือเสื้อผ้าอะไรที่เราซื้อมามันจะหมดค่อนข้างเร็วเขาก็จะมาขอซื้อมือสองต่อจากเราก็เลยคิดว่าอ่าถ้าอย่างนั้นก็แบบทำแบรนด์ตัวเองเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม ค่ะ เป็นที่มาที่ไปของจุดเริ่มต้นของการทำแบรนด์ตัวเองตอนนั้นกี่ปีแล้วคะ
ใช่ค่ะ ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้วจากเป็นทันตแพทย์นะคะเป็นคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบแต่งตัวนะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ก็ปรากฏว่าชอบ Mix and Match แล้วก็มีหลายคนเนี่ยชื่นชอบ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็ทำยังไงคะ
ใช่ค่ะ
ตัดสินใจลาออกมาเหรอคะ
อ๋อยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเมื่อก่อนก็คือจะทำงานหกวันต่อสัปดาห์ก็จะว่างสัปดาห์ละหนึ่งวัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือหนึ่งวันนี้ก็คือจะจะใช้วิธีจ้างฟรีแลนซ์ให้เขาออกแบบให้ตรวจไปตรวจแบบกันไปเลือกผ้าด้วยกันเอาผ้าไปส่งช่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำงานหนึ่งวันที่เราว่างแต่ว่าเราก็จ้างคนอื่นให้
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้ช่วยเราด้วยทีนี้ตอนแรกก็คือทำทำเล่นๆเฉยๆแบบสานฝันในวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่เราชอบแต่งตัวทำไปทำมามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆทำมาเท่าไหร่ก็หมดแบบขายไม่ทันผลิตไม่ทันนะคะก็เลย
อืม
ณจุดหนึ่งมันก็โอเคแล้วล่ะที่เราจะคงจะต้องเลือกแล้วว่าเราจะจะเลือกเป็นทันตแพทย์เหมือนเดิม หรือว่าเราจะจะทำธุรกิจต่อให้มันดีให้มันใหญ่จริงๆอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาออกมาทำตรงนี้จริง
ค่ะ ค่ะ
ๆ จังๆอะค่ะค่ะ
ตอนนั้นตัดสินใจมาตอนนี้ก็ ห้า ปีแล้วนะคะจุดเริ่มต้นเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ
สร้างแบรนด์อะไร แล้วตอนนี้เติบโตไปขนาดไหน ขยายไปกี่สาขาแล้วคะ
เอ่อตอนแรกเริ่มแค่ในออนไลน์เฉยๆทำแค่วิลาแบรนด์ที่เห็นในร้านนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นสไตล์หวานๆผู้หญิงแบบน่ารักน่ารักสดใส
ค่ะ
fairy tale อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็เริ่มมีสาเปิดสาขามีหน้าร้านจริงๆ ที่สยามสแควร์ค่ะ แล้วก็มาที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด ที่เซ็นเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีไปที่เซ็นทรัลเชียงใหม่อะค่ะ
ก็มีหลายสาขาเลย
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะมี มีแบรนด์เดียวหรือเปล่าคะ
ทีนี้พอเวลาเริ่มอยู่ตัวเราแบบ staff เราเยอะเพิ่มจำนวน
ค่ะ
staff ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีช่วงที่ว่างงานค่ะ แล้วก็ไหนๆเราก็ก็มีช่วงที่
ค่ะ
staff ว่างงาน เราก็ทำเพิ่มอีกแบรนด์หนึ่งเลยใช้ staff เท่าเดิม
อืม
ค่ะก็ใช้ทรัพยากรเท่าเดิมอะค่ะค่ะเราก็เลยทำแบรนด์ตัดสินใจทำแบรนด์ผู้หญิงกับผู้ชายในอีกสไตล์หนึ่งก็จะเป็นสไตล์แบบเท่ๆกวนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อ ชื่อแบรนด์อะไรคะ
ชื่อเรนแบรนด์ค่ะ
ค่ะ มีกี่สาขาคะ
เรนตอนนี้จะมีมีสาขาของเราจริงๆที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด ส่วนอีกสองที่ที่สยามสแควร์วันกับที่เซ็นทรัลเวิลด์จะเป็นลักษณะนำไปจำหน่ายในร้าน
ค่ะ
multi-brand shop อะค่ะ
ค่ะซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการดีไซน์ของเราเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ คือเป็นแบรนด์เสื้อผ้าดีไซเนอร์ไทย ซึ่งตอนนี้ในตลาดแบรนด์เสื้อผ้าดีไซเนอร์ไทยก็มีหลายเจ้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
บางเจ้าก็ประสบความสำเร็จไปขายที่ต่างประเทศด้วย ของวิลาเองล่ะคะ
ค่ะ
มีแนวโน้มที่จะไปต่างประเทศไหมคะ
เอ่อของวิลาตอนนี้ก็คือมีกำลังทำสัญญากับห้างที่ที่สิงคโปร์อะค่ะค่ะจะไปจำหน่ายที่สิงคโปร์แล้วก็เอ่อก็มีออเดอร์จากต่างชาติบ้างค่ะแต่ว่าก็จะนำไปจำหน่ายในออนไลน์ของที่นั่นยังไม่เป็นลักษณะของเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ความยากของการดีไซน์เสื้อผ้าแบรนด์ไทย แล้วก็แข่งกับแบรนด์ต่างชาติมันอยู่ตรงไหนอะคะ
จะเป็นในเรื่องของว่าจริงตลาดของเราส่วนใหญ่จะเป็นคนไทย คนไทยก็จะเป็นลักษณะส่วนใหญ่จะชอบแบบสไตล์หวานๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันจะค่อนข้างยากถ้าเกิดเราจะจะนำไปสู่อย่างตลาดต่างชาติหรืออินเตอร์มากๆ เช่นฝั่งยุโรปหรืออเมริกา เพราะเขาไม่ได้แต่งตัวสไตล์หวานๆ fairy tale แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มันก็จะค่อนข้างจำกัดอย่างแบรนด์วิลามันก็จะค่อนข้างจำกัดจะอยู่ในโซนของเอเชียค่ะ
ค่ะ
อย่างสิงคโปร์มาเลเซียฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาหรือหรือแม้แต่กระทั่งญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยังจะโอเคกับสไตล์หวานๆนี้อยู่ แต่ว่าถ้าเลยออกไปหน่อยก็คงจะลำบากแล้วค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วการทำแบรนด์เสื้อผ้าให้ประสบความสำเร็จติดตลาดนี่มีหัวใจสำคัญอยู่ตรงไหนคะ
ก็คือเราเราจะต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆในทุกคอลเลกชันนะคะ
อ๋อมีคอลเลกชันต่อเนื่องเลยนะคะค่ะ
เอ่อ ใช่ใช่ก็คือเราจะทำเป็นคอลเลกชันแล้วก็แต่ละคอลเลกชันก็คือหมดแล้วหมดเลยเราจะไม่ repeat ใหม่เพื่อให้ลูกค้าที่ได้ไปรู้สึกว่าเขาได้ได้เหมือนสะสมงานศิลปะอะค่ะก็คือหมดแล้วหมดเลย
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะจะไม่ผลิตมาจำนวนเยอะค่ะแล้วก็ในแต่ละคอลเลกชันทุกครั้งที่เราทำคอลเลกชันใหม่เราจะต้องมีเทคนิคใหม่ๆมานำเสนอเช่นเช่นคอลเลกชันก่อนเราพิมพ์ผ้าหรือว่าเราปักลายอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้เราก็จะต้องมีอะไรที่มันเหนือกว่าครั้งเดิมให้เขารู้สึกว้าวว้าวว้าวกับเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจะอยู่ได้นานนะคะค่ะ
ค่ะแต่ละปีมีกี่คอลเลกชันคะ
สองคอลเลกชันหลักๆอะค่ะ
อืมเป็นยังไงคะ
เอ่อก็จะเป็น Spring Summer ค่ะในช่วงหน้าร้อนแล้วก็เอ่อ
อืม
Autumn Winter ในช่วงปลายปีอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อในปีไหนที่เรามีเวลาเหลือเราก็อาจจะทำคอลเลกชันเสริมมามาตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเราจำเป็นไหมคะที่ต้องดูแบบว่าไลฟ์สไตล์ของคนไทยเพื่อที่จะเอามา
ค่ะ
match กับการออกแบบเสื้อผ้า
ก็เกี่ยวอะค่ะในจะเป็นในเรื่องของการเลือกเนื้อผ้าเพื่อให้ใส่สบายอะค่ะก็คือให้ใส่ได้ทั้งวันเพราะว่าเสื้อผ้าเราส่วนใหญ่จะเน้นเป็นใส่ตั้งแต่กลางวันยันกลางคืน
ค่ะ ค่ะ อืม
ใส่ได้หลายโอกาสอะค่ะแล้วก็เอ่อก็จะเลือกที่เนื้อผ้าที่มันมันใส่ได้จริงในชีวิตประจำวันใส่แล้วไม่ร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นะคะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งนะคะมีตัวไหนนำเสนอบ้างคะอันนี้จะเป็นคอลเลกชันอ่า
ค่ะค่ะ <chuckles> ใช่อย่าง ค่ะอย่างตัวนี้แม้แม้จะเป็นเสื้อเสื้อแบบเสื้อเชิ้ตธรรมดาพิมพ์ลายแค่ข้างหน้าเฉยๆแต่เนื้อผ้ามันจะมันใช่มันใส่แล้วสบายใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ บางๆหน่อยคือใส่แล้วไม่น่าร้อนอะไรแบบนี้ก็คือเหมือนเหมาะกับอากาศในเมืองไทย
ใช่ค่ะก็จะเป็นตัวพื้นๆแต่ว่ามันก็เป็นสไตล์ของเราก็คือจะมีพิมพ์ลายหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งลายทั้งหมดที่เราออกแบบเองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะหรือตัวนี้เราก็จะเพิ่มเทคนิคคือ
อา
คือเราก็จะใช้ผ้าตัวอย่างนี้ก็มีผ้าเป็น texture ค่ะ
ค่ะอืม
ก็คือเราจะพิมพ์ลายลงบนผ้าแล้วก็นำมาเย็บ
ค่ะ
ไดคัตแล้วก็นำมาเย็บลงบนบนนี้แล้วก็จะมีการปักเลื่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้มันมีหลายหลายเทคนิคในในหนึ่งตัวค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเป็นคอลเลกชันในในช่วงไหนคะ
เอ่อตัวนี้เป็น Spring Summer ค่ะค่ะก็คือแม้แต่เป็นแจ็คเก็ตก็ไม่ได้หนามาก
ค่ะ กลุ่มเป้าหมายของลูกค้านะคะของแบรนด์อยู่ที่กลุ่มไหนคะ
ค่ะ เอ่อจะเป็นกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยจนถึงเอ่อเริ่มต้นทำงานนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมเราถึงเจาะกลุ่มนี้ล่ะคะ
เอ่อเพราะจริงๆแล้วตอนนั้นเราเริ่มเราเราเริ่มทำแบรนด์ตอนที่เราเราเพิ่งทำงานใหม่ๆอะค่ะแต่เรามีความรู้สึกว่าว่าเรายังไม่อยากแก่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายังอยากแต่งตัวแบบเป็นเด็กๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปความชอบคือสไตล์แบบหวานๆใส่แล้วดูแบบ young หน่อย
ใช่ค่ะค่ะ
นะคะก็เลยอาจจะต้องมีการดีไซน์มาอย่างต่อเนื่องทีนี้พอพอเราดีไซน์ตามใจชอบของเราแล้วพอเราเอามาลงตลาดจริงเนี่ยขายได้ไหมคะ
ค่ะ เอ่อตอนแรกที่ทำเลยก็กลัวๆแล้วก็มีคนแบบ เตือนว่าคอลเลกชันแรกขาดทุนทุกคนเป็นเรื่องธรรมดาทำใจไว้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหรือเสมอตัวก็เก่งแล้วแต่ว่าผิดคาดก็คือคอลเลกชันแรกที่เราทำเลยคือสินค้าขายหมดคือแบบแรกที่ลงก็คือหมดในคืนนั้นเลยอะค่ะก็คือ
ค่ะ อืม
ผลตอบรับแบบดีมากอะค่ะค่ะ
ค่ะ หัวใจสำคัญที่ทำให้แบรนด์เราประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถที่จะอยู่ในตลาดเป็นที่รู้จักได้อยู่ที่อะไรคะ
ค่ะก็คือเหมือนเราเป็นนักเล่าเรื่องนักเล่าเรื่องที่ดีอะค่ะก็คือเราเรามีคอนเซปต์ของเราแล้วเราก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างสื่อสารกับลูกค้าเหมือนเหมือนอย่างถ้าเราทำคอลเลกชันคอลเลกชันหนึ่งเราเรามีธีมของคอลเลกชันมี inspiration ที่ชัดเจน
ค่ะ
เราก็จะนำเสนอคอลเลกชันเหมือนเหมือนเป็นการเล่าเรื่องอะค่ะมันก็เหมือนเหมือนจริงๆแล้วลูกค้าไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าด้วยเหตุผลนะคะซื้อด้วยอารมณ์ก็คือการที่เราแบบนำเสนอเราเรามีเรื่องมีมีราวที่จะนำเสนอมันก็จะ
อืม
induce อารมณ์ให้เขาซื้อได้ได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ packaging ในเรื่องของรูป lookbook
อืม
รูปนางแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะลายบนเสื้อผ้าลายปักทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้ว
หรือแม้กระทั่งการจัดร้านให้เข้ากับเสื้อผ้าในคอลเลกชันนั้นๆ <laughs> ค่ะ
ร้านจะหวานมากๆนะคะเหมือนมาอยู่ในนิยายเจ้าหญิงอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเรื่องของโทนสี Mood and Tone มีผลต่อการตัดสินใจซื้อของคนไทยไหมคะ
เอ่อมีผลเหมือนกันน่ะค่ะเอ่ออย่างของเราจะเน้นไปทางสีพาสเทลอะค่ะหวานๆหรือถ้าหรือถ้าไม่พาสเทลอีกอีกสีหนึ่งที่ค่อนข้างได้รับการตอบรับดีก็คือจะเป็นในแนวของ
ค่ะ
earth tone น่ะค่ะก็จะดูแบบ
อืมประมาณนี้
สีแบบธรรมชาติขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะธรรมชาติขึ้นมา
ใช่ค่ะจะไม่จะไม่เป็นสีแบบว่าแหลมไปอีกเฉดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจะขายค่อนข้างยากสำหรับคนไทยอะค่ะ
ซึ่ง ซึ่งการดีไซน์แบบว่ารายละเอียดลงไปในเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ด้วย ปักด้วย แล้วก็ดีไซน์ผ้าให้มันมีความหลากหลายแบบนี้ ถือว่าต้องใช้ฝีมือเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะแม้จะไม่ได้เรียนมาโดยตรงอะค่ะ แต่ก็จะมีทำ
ค่ะ
research ตลอด แล้วก็ไปเอ่ออย่าง take course สั้นๆ เพื่อแบบหัดวาดหัดดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อพัฒนาความรู้ตัวเองตลอดอะค่ะ
ค่ะการบริหารเรื่องของต้นทุนกับการตั้งราคาเพื่อที่รักษา
ค่ะ
margin ให้ ให้มีกำไรในธุรกิจนี้ได้ ต้องบริหารยังไงอะคะ
จริงๆมาทุกอย่างมาจากการเรียนลองผิดลองถูกอะค่ะก็คือเราเอ่อช่วงที่เราแบบใส่เต็มที่เหมือนกันแล้วก็เราก็ขาดทุนเราก็มีแต่ว่าเราพอเราทำมาหลายปีเข้าหลายปีเข้าเราจะรู้วิธีวิธีบริหารตรงนี้แล้วก็อย่างอย่างที่เราทำเพิ่มทำแบรนด์เลนเพิ่มก็เป็นการบริหารต้นทุนเหมือนกันนะคะเพราะว่าเรามีเรามี
ค่ะ ค่ะ
fixed cost อยู่แล้วเรามีค่าจ้างเงินเดือนพนักงานอยู่แล้วกลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็
ค่ะ
หางานให้เขาเพิ่มช่วงที่เขาว่างงานน่ะค่ะค่ะ
อืมค่ะ
ทำอีกแบรนด์หนึ่งมันก็จะช่วยช่วยหารต้นทุนกันได้อะค่ะ
ค่ะ ตลาดการแข่งขันของดีไซเนอร์ไทยในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้แข่งขันสูงมากเมื่อเทียบกับเมื่อเมื่อห้าปีที่แล้วที่เริ่มต้นน่ะค่ะเอ่อแบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากค่ะเอ่อแต่แต่ก็เกิดขึ้นได้ง่ายกว่าง่ายกว่าเก่าเพราะตอนนั้นที่เริ่มต้นนี่คือยากมากจะไปหาโรงพิมพ์ผ้าก็ยากจะไปหาช่างตัดเย็บก็ยากทุกอย่างยากไปหมดแบบดูเป็นสิ่งลี้ลับมากกว่า กว่าจะรู้ได้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ง่ายมากก็คือ
ค่ะ
search Google ก็เจอแล้วโรงพิมพ์ผ้าอยู่ที่ไหนพิมพ์ยังไงทำยังไงเพราะฉะนั้นแบรนด์ใหม่ๆที่จะทำก็คือเกิดขึ้นง่ายมากและแน่นอนก็ก็คือการแข่งขันจะสูงมากอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราจะเอาจุดเด่นตรงไหนไปแข่งกับเขาคะ คือแบรนด์เจ้าเก่าๆที่อยู่ได้ก็ยังอยู่ แบรนด์น้องใหม่ที่มาแรงหรือมาเจาะตลาดก็มีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนเราก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะใช้กลยุทธ์ทางการตลาดแบบไหนที่แข่งกับเขาคะ
ค่ะ เอ่อ จริงๆเหมือนเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องโตแบบได้ส่วนแบ่งตลาดมาใหญ่มากเพราะว่าจริงๆเรามีแค่กลุ่มกลุ่มหนึ่งที่รักเราเหนียวแน่นมากแค่นี้ก็คือเราเราอยู่ได้แล้วอะค่ะโดยที่ยอดเราไม่ตกมีแต่จะค่อยๆขึ้นขยับขึ้นแม้อัตราการขึ้นมันจะไม่เยอะมากแต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบยังมีความสุขกับการที่จะทำตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แรงบันดาลใจของการทำธุรกิจแบรนด์สินค้าไทยแบบนี้อยู่ตรงไหนคะ
อืมน่าจะเป็น feedback จากลูกค้าอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้สื่อสารกันง่ายมากติดต่อกับลูกค้าง่ายมากทาง
ค่ะ
Social อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขา follow เอ่อเฟซบุ๊กเราอยู่เวลาเราทำอะไรออกไปลงรูปภาพผลงานของเราแล้วเราได้รับ feedback กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จากที่แบบเออเหนื่อยๆท้อๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลับมาฮึด <chuckles> สู้ใหม่ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยคอลเลกชันหน้าสู้ตายต้องสวยกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะหัวใจสำคัญที่ทำให้คุณจอยประสบความสำเร็จ แล้วก็ขยายสาขาได้มากมายขนาดนี้อยู่ตรงไหนคะ
เอ่อน่าจะเป็นเพราะเวลาทำอะค่ะจะจะไม่ไม่ได้นึกถึงยอดขายก่อนจะต้องนึกนึกถึง feedback กับจากลูกค้าก่อนก็คือเราค่อนข้างเป็นคนเต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะเอ่อเหมือนจะทำให้มันดีที่สุดก่อนแล้วเราค่อยมาคำนวณภายหลังว่าว่าตัวนี้เราจะจะขายที่เท่าไรแต่จะไม่ได้เป็นคนที่จะต้องเอาราคามาตั้งแล้วทำให้ให้มันให้มันได้ตามพยายามบีบให้มันต่ำกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อะค่ะก็คือทำไปเลยเต็มที่แล้วเดี๋ยวค่อยมาคิดกันว่าว่าจะจำหน่ายเท่าไรซึ่งซึ่งลูกค้าเขาโดยมากลูกค้าที่ที่รักเราติดตามเรามานานเขาก็ก็มีความสุขดีกับกับราคานี้คุณภาพเท่าเนี้ยอะค่ะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือทำให้มันมีคุณภาพก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วค่อยมาคิดเรื่องของราคา
ใช่ค่ะ
ตามมาทีหลัง ก็คือเหมือนคล้ายๆทำงานศิลปะด้วย
ค่ะ
นะคะ แล้วในอนาคตต่อไปล่ะคะสำหรับการปั้นแบรนด์จะมีแผนยังไง แล้วก็จะขยายสาขาไปขนาดไหนคะ
ตอนนี้คิดว่าตลาดเมืองไทยค่อนข้างเต็ม
ค่ะ
เอ่อมากการแข่งขันสูงมากค่ะก็เลยตอนนี้ก็เริ่มหันเบนเข็มออกไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เริ่มมีจะออกไปสิงคโปร์บ้างแล้วอะค่ะค่ะ
ค่ะ ก็แสดงว่ายังคงเอ่อมีจุดยืนอยู่ในประเทศไทยขยายสาขาต่อเนื่อง
ใช่
แต่ว่าก็ลองมองตลาดอื่นๆด้วย
ใช่ค่ะ
ที่จะไปเจาะตลาดอย่างเช่นในภูมิภาคเอเชีย เพราะว่าน่าจะมีรสนิยมคล้ายๆกับคนไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ ก็เป็นแผนในอนาคต
ใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณจอยมากๆเลยนะคะที่มาให้แนวไอเดียในการทำธุรกิจทั้งดีไซน์ทั้งผลิตนะคะ
ค่ะ
เสื้อผ้าไปแข่งกับแบรนด์ต่างชาติและที่สำคัญครองใจคุณผู้ชมหลายๆคนนะคะ ที่ชอบสไตล์เสื้อผ้าแบบหวานๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณคุณจอยมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ